ครับผมสวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้เมื่อวานนี้ก็มีรายการโทรทัศน์มาถ่ายกิจกรรมดนตรีของเรานะครับนะก็เป็นรายการโรงเรียนของฉัน เป็นรายการรายการหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นช่วงโรงเรียนของฉันนะครับคุณหมูไปดูในช่องเขาแล้วเขาไม่ได้ลงใน YouTube นะไม่มีใน YouTube นะครับ แต่ว่ามี ในเว็บไซต์ของเขาแล้วก็มีในช่องโทรทัศน์นะครับเขาลงโทรทัศน์ไป แล้วก็ลงไปใน ชมย้อนหลังทางเว็บไซต์อะไรเงี้ยก็เลยหาใน YouTube ไม่เจอ <laughs> ของช่อง DLTV ช่อง 4 นะครับนะท่านไหนที่สนใจรายการก็กดไปที่ช่อง 4 นะครับโรงเรียนของฉันนะครับ ทีมงานเขาก็มาถ่าย 2 ที่นะเมื่อวานมาระยอง 2 ที่ก็คือ ที่โรงเรียนวัดบ้านดอน ที่วัดบ้านดอนก็จะมีหนังใหญ่นะครับ หนังใหญ่วัดบ้านดอน อันนี้เขามีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับ มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ก่อนที่ครูหมูจะมาอยู่ที่ระยองซะอีกนะครับ ช่วงบ่ายก็จะเป็นของเราเพราะว่าเรานัดเข้าบ่ายนะครูหมูบอกว่าเรามีซ้อมตอนบ่ายเอ้ยมีซ้อมตอนเย็นนะครับก็เลยเข้ามาช่วงเย็นประมาณสักใกล้ๆจะเลิกเรียนประมาณนี้ก็พอดีเลยนะครับ พอดีไม่ได้รบกวนเวลาเรียนเวลาสอนของครูหมูมากนะครับ อันนี้ชอบ <laughs> นะนัดเวลาไหนก็มาเวลานั้นนะแล้วก็ทีมงานเขาค่อนข้างมืออาชีพนะมาถึงแล้วก็นะลงรถตู้มาประกอบเครื่องแล้วก็จุ๊บจุ๊บคุยเรื่องสคริปต์กันจุ๊บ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  นะแล้วก็นะถ่ายกันไม่นานใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสัก ชั่วโมงกว่านะครับ ประมาณนี้ แต่ความยากของเราก็คือ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวพาไปดู วงดุริยางค์ก่อนนะครับ เช้านี้ ปอเปี๊ยะใช่ไหมลูก
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ธงขึ้นตรง
ซึม เฮ้ยเป่าแซกได้ด้วยเหรอวะ
พนมมือเตรียมตัวสวดมนต์
เป่าจบเพลงไหม <laughs> เดี๋ยวเผื่อหลายๆคนไม่รู้นะน้องสึมนี่เขา เป่าแซกได้ตั้งนานแล้วนะครับก่อนที่จะเล่นคีย์บอร์ดอีกนะ โอเคไหว้พระก่อน
พระอรหันต์
เอ๊ะบทสวดมนต์นี่จะติดลิขสิทธิ์เปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวลองปล่อยยาวดูนะเผื่อไม่ติดนะครับ
กิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
เพลงสรรเสริญพระบารมีมันติดลิขสิทธิ์นะครับเราก็เลยตัดเป็นจัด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 ตัดเป็นจุดจุดจิตจิตใส่ให้นะครับก็คงไม่ได้ดูเต็มเพลงนะ หมดโอกาสดูเต็มเพลงแล้ว <laughs> นี่ครับน้องหนูดีเขาอาสาไปเป่าเทนเนอร์ใช่ไหมลูก เพราะว่าปีหน้าพี่เทนเนอร์จบเพียบเลยนะครับ
หนูเป่าเทนเนอร์รอบเดียวเป่าคลาริเนตไม่ได้เลย
<laughs> ปากคนละเบอร์ นี่โอ้ยถ้าเป่าได้ทั้งสองอันคล่องๆนี่เก่งเลย นะเพราะว่าปีหน้าเทนเนอร์จบหมดเลยนะครับ เทนเนอร์เทนเนอร์เทนเนอร์ ก็จะเหลือน้องมุกน้องมุกเป็น หัวหน้าทีมพอดีหนูดีเขาขอมาช่วยใช่ไหมปีหน้าก็อยู่ป.6 แล้วแต่หน่วยก้านดีอยู่เป่าได้นะครับเป่าได้ ส่วนคนหุ่นตุ๊ปุติ๊ปิแบบนี้ต้องเป่า <laughs> ต้องเป่านี่เลยเมื่อก่อนนี้ตังเขาต้องหุ่นประมาณแป้งเนี่ยเขาก็ได้เป่าได้เหมาะมากนะแต่ตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็โตเร็ว แล้วแป้งก็มาช่วยเสริมอุ้ยตอนนี้เรามีหลายเครื่องนี่หว่าทำไมเหลือ2คนนะ
อู้งานครู
อู้งาน
อีกคนนึงอู้
เปลี่ยนคนไหมต้องการเปลี่ยนคนไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเพื่อนหนู เนี่ยพอเพื่อนตัวเองปกป้องกันดีดี แต่ถ้าเป็นคนอื่นนะโอ้ยครูเอามันออกไปเอามันออกไป ให้มันลาออกกับต้นคูณไปเลย ไอ้ที่น่ากลัวเลยไอ้นี่เลยเนี่ยของเรามียูโฟเนียมอยู่5ตัว ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวท้วนไอ้บุ๊กไปไหนเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
บุ๊กไม่ไหวไม่ไหวหมายถึงเป่าไม่ไหว <laughs> ขี้เกียจ ไม่มีอะไรหรอก ของยูโฟเนียมไม่ค่อยมีงานนะผมไม่มีแต่งานหน้าเสาธงนะครับนะโอกาสไปต่อน้อยนะครับเด็กๆก็จะ หมดพลังหน่อยไม่เหมือนเครื่องอื่นนะถ้าพวกเครื่องแซกเครื่องทรอมโบนเครื่องทรัมเป็ตเนี่ยยังมีโอกาสไปต่อวงลูกทุ่งบ้างนะครับนะแต่ว่ายูโฟเนียมนี่ต้องแบบเอาคนใจจริงๆนะ ส่วน snare ตอนนี้ก็เหลือ3ตัว อันนี้หนักนะครับ snare หนักมากดูหุ่นคนตี snare แต่ละเช้านี่หลังแทบหักดูอีกคนก็เนี่ย ตัวเท่าลูกหมาเนี่ย แล้วก็ snare มันหนัก snare พวกนี้หนักส่วนอันนี้เป็น snare เบานะครับ snare เบาตัวนี้ ทำเป็ดเหลือ 4ทำเป็ดเหลือกี่คนหัวหน้านิว ทำเป็ดเหลือ4
แต่ไม่มาสอง
ไม่มา2ก็แสดงว่าเป็น6คน1 2นิวมีนิวแล้วก็มี โน้ตแล้วก็โฟกัสแล้วก็อันนี้ชื่ออะไรนะลูก ออมสินน้องออมสิน <laughs> แล้วก็มีใครอีกที่มาเป่าคู่กับเราอะ ที่มาเป่ากับเราบ่อยๆมังกรแล้วก็ใครอีก
แล้วก็สงกรานต์
สงกรานต์มังกรก็สงกรานต์ให้น้องๆฝึกไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องมาวงใหญ่ก็ได้นะเพราะเดี๋ยวจะกดดันเกินไปเพราะว่า บางคนฝีมือเขาก็เขาเรียกมันฝึกยากไม่ใช่ว่าทุกคนจะเก่งนะดนตรี บางคนก็ฝึกยากๆให้เขาเล่นไปเรื่อยๆนะครับเก่งไม่เก่งก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสนะส่วนทีมน้องๆตัวเล็กของเราก็ยังเป่าเมโลเดียนอยู่นะครับนี่ก็เลยเป็นทีม support นะลูกนะ เดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะได้เลื่อนขั้นไปตีกลองใหญ่เนี่ยตัวเงี้ย <laughs> ตีฟูนในลิ้นเปลี่ยนลิ้นแซกยัง
เปลี่ยนแล้วค่ะรองเท้าแตกแล้วครู
โอ้โห ฮะ
รองเท้ามันแตก
ลงคลิปไปเมื่อวานคนด่าครูระงมเลยโอ้โหทำไมแกล้งเด็กไม่เปลี่ยนลิ้นให้น้อง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเราอำไง จริงๆเราก็ไม่ได้ให้หรอกคุณไปขโมยเอา <laughs> เอาหยอก นะก็ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าลิ้นมันไม่ไหวเราต้องเปลี่ยนเพราะมันเป่ายากนะจริงๆมันเป่าได้นะแต่ว่าเป่ายากมันเสียจิตเสียสุขภาพจิตหมดนะครับ นะเสียปากหมด เดี๋ยวเราได้น้ำมาจากวงลูกทุ่งนะครับยังเหลืออยู่คุณหมูจะรีบเคลียร์ของนะครับเพราะว่า มันเยอะนะครับเดี๋ยวจะแจกทีมงานดุริยางค์ไปให้หมดเลยของนะครับคุณหมูเดาว่าน่าจะมีของชุดใหม่เข้ามาเดี๋ยวพี่ๆก็ส่งมาให้อีกนะครับ นะเพราะว่าพี่ๆเรามีพี่ๆ นะอุปถัมภ์มาโดยตลอดนะครับอันนี้เป็น โออิชิน้ำผึ้งมะนาว เดี๋ยวให้เด็กๆไปคนละ1 ขวด หนูไม่ต้องแกะกินที่นี่นะได้แล้วเอาขึ้นห้องไปเลยนะครับแกะกินที่นี่รับรองมีตั้งอยู่เกลื่อนขวดเกลื่อนสวนครูแน่นอนต่อแถวลูกต่อแถวต่อแถว ได้แล้วเดินออกเลยแจกไปเลย แต่เราเดินกลับห้องเลยนะอย่าเปิดกินแถวนี้นะ เอาใส่กระเป๋าไปแช่กินที่บ้านก็ได้จะได้กินเย็นๆ ขู่เครื่องใหม่เอี่ยมเลยเว้ยแป้ง ใหม่เอี่ยมอ่องอรไทย อันนี้เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดที่เราซื้อมานะครับทุกคน นี่ก็งบโครงการของปีนี้แหละนะครับก็ซื้อมาเสริมเรื่อยๆนะงบดนตรีที่ครูหมูได้มาก็มันไม่ใช่งบก้อนโตนะครับเหมือนบางโรงเรียนบอกว่ามีงบมาล้าน2 ล้าน อะไร5 6 7 8 แสนอะไรเงี้ยเราไม่มีแบบนั้นนะครับของเราก็อาศัยของงบโรงเรียนปีละนิดละนิดละนิดต้องใช้ความอดทนนะครับ นะเราจะบอกว่าเราปีนี้เราอยากจะทำวงใหญ่ๆเพื่อไปประกวดแล้วก็ของบสักล้าน2 ล้านอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับไม่มีทางเกิดขึ้นในโรงเรียนเราแน่นอนพอไหมพอไหม <laughs> ไอ้ฟูนเอาถุงเปล่าไป ฟูนเอาถุงเปล่าไปลูก พอไหม อุ้ยพอดีเลยมั้งเนี่ย เกินขวดเดียว จ้ะจ้ะจ้ะไปลูกเอาไปวางข้างนอกให้ด้วยลูก โอ้โหไหว้สวย ไหว้สวย จ้ะ
ไปสวยนะไปสวยนะ
ความจริงไม่ใช่แบบนี้นะครับทุกคนอย่าไปเชื่อพวกเขาสร้างภาพครับ เนี่ยแหละไว้แถวข้างถังขยะเดี๋ยวน้ำพรก็มาเก็บเอา อย่าเผลอแกะกินแถวนี้นะเอากลับห้องไปเลยนะ ว่าจะเล่าเรื่องถ่ายรายการเมื่อวานให้ฟัง นะเมื่อวานนี้มีพี่ๆเขามาถ่ายรายการนะครับช่องลูกของไทย PBS นะครับเขาสนใจแตรวงนะครับสนใจทีมแตรวงของเราแต่ว่าเขาสนใจในเรื่องของส่วนของเด็กประถมมากกว่านะครับแต่ว่าที่เขาไม่สนใจก็คือว่าเด็กประถมเราจะเล่นได้หรือเปล่า แล้วมันพอดีนะพอดีกับช่วงที่แบบเราเคยฝึกเด็กชุดนี้มาแล้วนะครับเคยฝึกเด็กชุดนี้มาแล้วแล้วก็เคยไปออกงานกับชุดใหญ่มาแล้วนะครับพวกเขาก็เลยพอจะมีสตอรี่ที่จะเล่าให้พี่ๆเขาฟังบ้างแล้วก็พอจะมีความสามารถมีทักษะความสามารถที่พอจะเล่นให้พี่ๆเขาดูได้บ้างอะไรแบบนี้นะมันก็เลยนะโอเคพอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับ นะแต่สิ่งที่คุณหมูค่อนข้างปวดหัว มากๆเลยก็คือมีการแหกสคริปต์อยู่บ่อยๆนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นการสร้างภาพหรือไม่ได้บอกว่าเป็นการพูดตามบทอะไรนะ เวลาที่พี่ๆเขาถามมาทีพวกเขาจะเถียงกันให้วุ่นเลยนะครับนะบางทีกำลังถ่ายอยู่เงี้ยถ่ายเงี้ยเฮ้ยเด็กคนนี้อาจจะพูดแบบ เรียบเรียงถ้อยคำให้มันสุภาพหน่อยนะแต่ว่าบางคนได้ยินแล้วเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้อะไร นะอ่ะโอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคุณหมูอัปเดตวงดุริยางค์แล้วก็อัปเดตเด็กๆชุดปัจจุบันให้ดูกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามเด็กๆชุดใหม่ฝากเด็กๆชุดใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับทั้ง วงดุริยางค์ของเราที่มีงานประจำอยู่แล้วทุกวันแล้วก็แตรวงของเราที่ฝึกทุกเย็น นะแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็จะ งดซ้อมช่วงเย็นหน่อยนะเพราะว่า เด็กๆพวกนี้เขาไปเล่นเปตองกันนะครับบดคว่ำซื้อว่าวเหมือนกันเด็ก 1,500 คนปรากฏว่าไอเด็กที่ไปเล่นเปตองอ่ะก็คือเด็กแตรวงของเราหมดเลยเราก็เลยว่าโอ้ เดี๋ยวเปตองเขา แพ้มาอาจจะก็เกรงใจเขานะครับเกรงใจเขาเพราะว่าเป็นคุณครูด้วยกันเป็นโรงเรียนด้วยกันนะมีผลประโยชน์ในโรงเรียนร่วมกันก็เราก็แบ่งเด็กให้เขาไป1สัปดาห์ก่อนนะครับให้ไปซ้อมเปตองก่อนเพราะว่าเวลาซ้อมมันเวลาเดียวกันนะครับก็คือเวลาช่วงหลังเลิกเรียนเป็นต้นไปถึงประมาณสัก5 โมงเย็นเนี่ยมันคือเวลาเดียวกันกับที่เราซ้อมแตรวงนะก็เลย เดี๋ยวสัปดาห์นี้แบ่งให้เขาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์เขาจะแข่งกันโอเคประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ